มายแอนนัท
นี่ทุกคน ชายเกิลน่ะ ได้ยินเขาล่ำลือกันมานะว่าที่ต้นไม้ต้นเนี้ยมีเจ้าหนูแดง เจ้าหนูแดงน่ะ จะให้โชคให้ลาภแหละ เห็นชายเกิลได้ยินมาเขาว่าอย่างนั้นกันน่ะ แต่ก็ชายเกิลก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเจ้าหนูแดงมาจากไหนทำไมต้องเอามา ต้นอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้ด้วยน่ะ แล้วก็นี่ดูสิเห็นหรือเปล่า มีคนเอานมเอาผลไม้เอาขนมมาบูชาเจ้าหนูแดงเต็มเลยนะชายเกิลน่ะ ก็เลยเอามาวางไว้ด้วยอีกหนึ่งกล่อง เผื่อว่าชายเกิลจะโชคดีบ้าง เผื่อเจ้าหนูแดงจะให้โชคให้ลาภกับชายเกิล เอ๊ะ ว่าแต่ เจ้าหนูแดงนี่จะมีจริงหรือเปล่านะ หรือว่าชายก็จะโดนหลอกมาเนี่ย นี่เลยเพื่อเป็นการพิสูจน์ชายก็ต้องไปซื้อหวย ถ้าชายก็ถูกนะ เอ๊ะชายก็จะเอานมเอาอะไรมาวางเพิ่มให้เจ้าหนูแดงเลย ก่อนอื่น เอ๊ะ ตรงนี้มีป้ายรถเมล์ด้วยเหรอ
ไอ้ชายก็เธอทำอะไรตรงนี้นี่
อาบันนี่
นะ
เธอไม่เคยได้ยินข่าวลือละสิคนเขาลือกันที่ทั่วเลยนะ
อ๋อ ข่าวลือให้ตายเธอเสียเวลาทำงานจริงๆเลยฉันต้องทำงานเพื่อที่จะผ่อนบ้านรู้ไหมอ้าประตูหนีบคอ
โอ้
อ้า
ย
อ้าประตูหนีบเธอก็ช่วยด้วยอ้าก็แค่เปิดประตูนี่นาฮ่าฮ่าโดนหลอกแล้วชายก็เธอก็โดนหลอกมาขอหนูดงหนูแดงอะไรไม่เห็นจะมีอะไรก็แค่ต้นไม้ทั่วไปอ่ะนะนี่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 เห็นไหมบันนี่ตีแล้วไม่เห็นมีอะไรถ้าต้นไม้มีอะไรจริงๆนะเขาต้องเอาผ้าสามสีมาผูกคาดไว้แล้วชายเกิลอันนี้ไม่มีหรอกผีเผลออะไรอย่าไปสนใจเลยชายเกิลเสียเวลาทำการทำงานหมดโอ้วมีนมฟรีด้วยตรงนี้กินกระป๋องหนึ่ง
อ้าเออเออเออ เย้ยบันนี่เธอกินของหนูแดงได้ยังไง คนเขาเอามาวางกันไว้นะ
ว่า
เขาให้หนูแดง
เออ อะ เออ
เฮ้ย
อะ
นั่นไงฉันก็บอกแล้ว
เออ
นั่นไงหนูแดงลงโทษเอา
อ่า บันนี่แน่นแน่นขอขอให้ขอมันแน่นไปหน่อยอ่ะชายแก้วเธอเนี่ยเสียเวลาจริงๆเลยถ้าเกิดว่าหนูแดงมีจริงนะฉันเนี่ยจะขอให้รวยสักร้อยล้านพันล้านเลยไม่ต้องมานั่งทำงานเป็นคนขับรถเมล์อยู่อย่างนี้นะ ตายเธอไปทำงานเหมือนเดิมดีกว่าเสียเวลาจริงๆเลยอื
เอา
ม
ไปซะและ เฮ้อแต่ว่าที่บันนี่พูดก็ดูมีเหตุผล แต่ว่าไม่สิ เอชิโก้ก็มีเหตุผลเหมือนกัน ไม่งั้นเขาคงไม่เอามาวางไว้ตรงนี้หรอก
เจ้ากระต่ายตัวนั้น บังอาจลบหลู่ดูแดงอย่างฉันเหรอ โอ้วันนี้มีคนเอาของมาถวายเยอะเลยนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนมผัก สับปะรดอากินน้ำจมมา เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้ติดมากเลยเนี่ยว่าแต่ไอ้เจ้าผักตรงนี้กินยังไงเนี่ย มันคืออะไรอะแล้วกินยังไงอะอากินน้ำจมมาอากินน้ำจมแล้วก็จมน้ำจิ้มอากินน้ำจมแล้วก็จมน้ำจิ้มแล้วกินน้ำจิ้มแล้วก็จมน้ำจิ้มอ้าวกินน้ำจิ้มมันกินน้ำจิ้ม อะชวับ
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
เฮ้ย
อาดอาดอาด
ลุ้น
เลขที่ออก หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก ทวนอีกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แอดแอด
โฮ้ โอ้ไม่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 นี่ฉันก็อุตส่าห์ซื้อหวยไปตั้งเยอะเลยนะ หนูแดงไม่ให้โชคเลยนะ
แล้วว่าแต่หนูซื้อเลขอะไรอ่ะ
เออมา เออ ฉันก็ซื้อฉันก็คุยกับใครนี่ ฉันฉันก็ซื้อเลขศูนย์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 หกตัวน่ะ
เอออย่างนั้นไม่ถูกหรอกแอดแอด
ก็หนูแดงให้โชคชายเกิลมาบอกว่าต้องเป็นศูนย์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 ชายเกิลก็กดมาตามนั้น
มันมีแต่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะแอด
เอ๊ะว่าแต่ฉันก็คุยกับใครนี่ ทีวีจบแล้วเย้ย ผีหลอกปะเนี่ยไปเมากับบันนี่ก่อนดีกว่าเฮ้ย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 ฉันก็ว่าหนูแดงไม่มีจริงแล้วแหละเพราะหนูแดงไม่ให้โช
ไง
คบันนี่เธออยู่บ้านเปล่า
โอ้ย โอ้ยลวกต้นไม้ไว้
เอ้า
โอ้ยตายแล้วให้ตายเถอะ ข้างบนนี่มันมีรังต่ออยู่หรือไงชัยก้นบันนี่บ่อยจังแฮะอ้าวชัยก้นเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
จะมาเมาน่ะ
เรื่องอะไรอีกอะต้องมานินทาตลอดเลยนะเนี่ยเธอเนี่ย
โอ้ก็ฉันเพิ่งไป
อ่ะกินหนามจม อ่ะจมหนามจิ้ม
เอ๋ นี่ฟังฉันเมาปั่นแป๊บสิ
เรื่องอะไรว่ามาขมอน
ก็ที่ฉันบอกว่าฉันจะไปซื้อหวยถ้าหนูแดงมีจริงฉันต้องถูก
ฮะเธอถูกรางวัลที่หนึ่งหรอกเหรอโอ้ยหนูแดงนี่ดีมากเลยวันที่ว่าจะไปบนบานศาลกล่าวบ้างเลยเห็นเธอไปบนวันก่อนน่ะ
ถูกสิ
ว้าวถูกจริงด้วยแฮะชัยก็แบ่งบันนี่สักล้านหนึ่งสิถูกตั้งหกล้านเนี่ย
เฮ้ยถูกกินหมดเล
อ้าฉันก็ว่าแล้วหนูแดงมันหลอกลวงผีมันไม่มีจริงหรอกต่อให้มีมันก็ไม่รู้เลขล่วงหน้าหรอกถ้ามันรู้ไม่งั้นมันรวยเองไปแล้วไม่ต้องบอกคนอื่นหรอก
ย โอ้ฉันก็ไม่เชื่อแล้วเหมือนกัน หนูแดงไม่มีจริง
ถ้าไม่เชื่ออย่างนี้ต้องไปเผาหนูแดงต้องโดนเผาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบไฟเผาก่อนต้นไม้นั้นเป็นสิงสถิตของภูตผีปีศาจทำให้บ้านเมืองเราเนี่ย <coughs> โอ้ยตายแล้วบันนี่ไอเฉยเลยทำไมบ้านเมืองเราได้งมงายกันไปหมดบันนี่ว่าไม่ค่อยดีนะอย่างนี้ต้องเอาปืนไฟไปพ่น
ใช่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 ฉันทุกคนในหมู่บ้านเราจะได้ไม่ต้องงมงาย
เจ้าหนูแดงเหรอหนูแดงต้องเจอหนูชมพูหน่อยไป นี่ต้นไม้ต้องถูกพ่นให้หมด พ่นไฟหนูแดงก็หนูแดงเหอะทนไม่ไหวหรอกอยู่ในต้นนี้นะ ให้โชคให้ลาภหรือไม่ให้อะไรก็อย่าไปอยู่มันเลยเผาป่าคืองานบันนี่ว้า ไงล่ะร้อนลุ่มไปหมดทั้งตัวเลยใช่ไหมเจ้าหนูแดงถ้ามีจริงแน่จริงก็โผล่ออกมาบันนี่เห็นเซ ให้ตายจะไม่มีจ่ริงเหอะทำไมเป็นโผล่
ใช ใช่ก็เออเอเอ เอ
เช็ดขี้ตาแป๊บปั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 ๊บ
เออเออดูใหม่
อะไร
เย้ย
ว้ายนี่มัน ตัวอะไรนี่
เออเออ
มันคือตัวอะไร
หนูแดง
ไอ้พวกแกมาเผาบ้านฉันทำไมเนี่ย
หนูแดงเกิดจริง
ไอ้ฉันบอกให้ซื้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเธอไปดูเลขได้ไงตาถั่วมากเลยเป็นศูนย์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 หก ให้ตายเถอะเลยเจ้ากระต่ายแกต้องโดนคำสาปหนูแดง
เย้ย
ไอ
ใช่แล้วหนูแดงมีจริง
้ หนูแดงแผลงฤทธิ์
เย้ย
แกว่าหายไปก่อน
ตายแล้วหนูแดงมีจริงจริงๆด้วยบันน
เธอต้องโดนทำโทษจนหนูชายแก้ว
ี่
ต้องโดนคำสา
เออโอ้ไม่ฉันก็โดนคำสาปแล้วเหรอเนี่ย
ป
โอ้ยรีบกลับบ้านรีบกลับบ้านรีบกลับบ้านดีกว่ากลัวโดนคำสาปกลัวโดนคำสาปว่าแต่ฉันก็จะโดนคำสาปอะไรเนี่ยเมื่อตะกี้บันนี่โดนเจ้าหนูแดงแผงฤทธิ์ใส่แล้วแล้วชายเก้าล่ะเฮ้ยหมกตัวเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน เฮ้ยกลัวโดนคำสาปหนูแดง เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอะไรเสียงอะไรใครชนถังขยะ เฮ้ย ใครมาน่ะ
ใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่าเนี่ยที่สายของเราโทรมาบอกว่าพ่อค้ายารายใหญ่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังนี้นะ
เอ๊ะ อะไรพ่อคงพ่อขายยาฉันก็งง
ประกาศ นี่คือตำรวจใครที่อยู่ในบ้านออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ออกใช่
ไอ้ต้องเป็นพ่อค้ายารายใหญ่จริงด้วยแน่เลยประสานประสานทีมงานตำรวจตำรวจตำรวจ ขอให้กลับมาจากที่เกิดเหตุโดยด่วนขณะนี้อ้าวโดนยิงอ้าวโดนยิงประสานประสานอาใช้มาตรการสูงสุด
โอ้
สูงสุดสูงสุดทราบและเปลี่ยนอย่างนี้ต้องจัดการแล้ว
โอ้คุณตำรวจเขาเป็นอะไรของเขาแสดงละครอะไรเนี่ยฉันก็ไม่ได้ยิง
พังประตูเปี้ยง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  เปิดประตูได้แล้ว หยุด
หยุด
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โอ้หยุดอย่าขยับ
อย่าขยับนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
คุณตำรวจก็หยุดอย่าขยับ ที่บ้านชายเกิลนะ
อย่าขยับ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจขอทำการสืบค้นและตรวจค้น
ตรวจ
ไม่ให้ความร่วมมือ
เฮ้ยยาย
ยิง ยิง ไม่ให้ความร่วมมือ
แต่แล้วแต่แล้ว โอ้
ไม่ให้ความร่วมมือ
บุกลุกบุกลุกตำรวจมาฉันก็ต้องโทรแจ้งตำรวจ
จัดการจัดการไม่ให้ความร่วมมือ
เออเออโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
เอาเอาตายแล้วโทรแจ้งโทรแจ้งตำรวจเอ๊ะฉันก็ตำรวจนี่ดา
เออตายแล้ว เออหนึ่งเก้าหนึ่ง
ไอ้
ฉันก็ขอแจ้งตำรวจว่าตำรวจม้า
นี่แน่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 ไอ ฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว
เย้ยเออเออเออ
ฉันกลัวแล้วโอ้อย่าอย่านะฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัวมากเลยไม่ไม่ไม่
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
ไม่ใช่เธอนะเธอเอ้าเจ้าตัวนี้แหละมันขี่คอเธออยู่เมื่อกี้ฉันกลัวแล
เออ เออ้
วไอ
ตาย แล้้
หนีก่อนดีกว่ายาย
ว หรือเนื้อนี้จะเป็น คำสาปหนูแดงจริงๆนะ